สวัสดีครับ เต้ LOFT Modify ครับ ก็วันนี้วันอาทิตย์นะฮะ วันอาทิตย์วันหยุดของร้าน แต่ว่าเรามีทริปพิเศษนะฮะ พอดีรถนะครับรถรถเสร็จหนึ่งคัน แล้วก็เป็นเคสที่เร่งด่วน เจ้าของอยากเจอเต็มที่ฮะ ก็เลยเดี๋ยว วันนี้เมื่อเช้ารีบมาร้านแต่เช้าครับ ในเป็นวันที่ร้านหยุดนะ ผมมาแต่เช้านะครับ ก็ล้างรถลงแว็กนู่นนี่นั่นเสร็จพร้อมเรียบร้อยแล้วนะฮะ พร้อมจะเดินทางแล้วปลายทางอำเภอท่าตะเกียบนะครับ ก็รอชมบรรยากาศระหว่างทางแล้วกันครับ วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะฮะ ออกนอกสถานที่นะครับ ลองดูรถรถอยู่นี่ครับ ด้านหลังผม เห็นไหมครับ อ่า นี่ ประมาณนี้ คันนี้ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องให้ดูกันแล้วกันนะครับ นี่ฮะ Ford Everest นะครับทำ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็ตกแต่งนู่นนี่นั่นนะครับ ล้อยางช่วงล่างโช้คอัพ แหลกหลังคาบันไดกันชนท้ายฮะ ออกแนว Cross Country ฮะ มีแหลกหลังคาด้วยบรรทุกของนะครับ แคมปิ้งทำเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้เป็นตัว Everest ตัวเทรนนะ ตัวเขาเรียกอะไรตัวถูกนะครับ ไม่ใช่ถูกหรอกตัวประหยัดต้องบอกงี้ตัวประหยัดนะครับ อย่าใช้คำว่าถูกครับ มันแพงอยู่ครับล้านกว่า แต่มันเป็นราคาประหยัดเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวจะเดินทางแล้วนะฮะ จะเดินทางแล้วรอทีมงานครับ ไปกันสองคันนัดเจอกับพี่ต่าย LOFT Modify ที่จุดพักรถลาดกระบังนะครับ วันนี้เอารถคันไททันของพี่ต่ายไปด้วยครับ เวลากลับจะได้มีรถกลับครับ ไม่งั้นไม่มีรถกลับอ่ารอบคันประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวยังไงไปดูช่วงระหว่างเดินทางนะครับ บรรยากาศนะครับ Let's go. และแล้วเราก็มาถึงจุดพักรถนะครับ ตรงลาดกระบังอะเรามาเจอพี่ต่ายเรียบร้อยครับ เนี่ยกำลังถ่ายรูป จอดรอเลยครับ เดี๋ยวขากลับเรานั่งไททันกลับเรามาทำคลิปขากลับกันอีกนะครับ ต่ายกำลังเก็บภาพ เก็บรูปสวยๆ ตามทางนี่ครับ นี่รถของต่าย LOFT MODIFY นะครับ ใส่ฮอตไทเลยนะนี่ครับไททัน มิซูบิชิ เดี๋ยวเดินทางไปพร้อมกัน นะ เมื่อกี้ผ่านมาเมื่อกี้อย่างกับพายุเลยฮะหลังจากที่เราล้างรถมากันอย่างสวยเลย โดนพายุเข้าไปเปื้อนหมดเลยครับเดี๋ยวไปดูว่าที่นู่นจะมีร้านล้างรถให้เราไหมหรือว่า พอน้ำมันแห้งมาอะไรแล้วมันยังใหม่อยู่ก็คงจะต้องไปแบบนี้ฮะส่งรถหน้าฝนอย่างว่าแหละโอเค เดี๋ยวร่วมเดินทางกันครับ
Been with but not you. Cause you're so thick, swag sick like I chew. I can get crazy, still love me so like Hatsu. Believe me when I say that it's me and not you. You said you wouldn't leave me, but you might. Find another guy who treats you right. Another one that trusts you. Another one that loves you. Yeah. I'm so insecure. Don't take a trip inside my mind. Yeah. And you're so beautiful. Why would you give me your time? Yeah. Oh, I love you so much. I gladly give you my whole life. I wish I could pinpoint where this came from. Maybe I pretend that I ain't get it from my mom. It's not your fault. I want you all. It's never been enough, cause you're jello with the butt. And I'm Diddy cause it's dead twenty-six since I met you. Lying to my face and it's great cause I let you. Did I forget to mention? All I need is your attention, attention, yeah, yeah. You said you wouldn't leave me, but you might. Find another guy who
ถึงปั๊มปตทแล้วครับ แวะสักนิดหนึ่ง เตรียมเสบียงฮะระหว่างขึ้นรถ ดูซิมีอะไรบ้างฮะคาโล่ มีลูกอมนมฮะกินเป็นเด็กเลย อ่า พักรถแป๊บหนึ่งนะครับจะเดินทางต่อ ไป ได้เวลาเดินทางกันแล้วครับ
Been with, but not you. Cause you're so thick, swag sick like I chew. I can get crazy, still love me so like Hatsu. Believe me when I say that it's me and not you. You said you wouldn't leave me, but you might. Find another guy who treats you right. Another one that trusts you. Another one that loves you. Yeah. I'm so insecure. Don't take a trip inside my mind. Yeah. And you're so beautiful. Why would you give me your time? Yeah. Ooh, I love you so much. I gladly give you.
ครับครับครับอ่ะ ไป กับข้าวเสร็จแล้วกินข้าวไปกินข้าวไปก่อนค่อยว่ากัน วันแรกแต่นี้ โอ้ยคนนายเนาะ ไปพูดแล้วจอดได้พูดแล้ว
มาถึงแล้วครับ เรียบร้อย ปลายทางครับ ถึงลูกค้าแล้ว พี่ดิดครับ อยู่ที่อำเภอท่าตะเกียบนะครับ รถอยู่ในรีสอร์ทเลยครับ สวยงามจริงๆ นะฮะเนี่ย เก็บภาพเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว ก็ทำการส่งรถนะฮะ พอดีพี่เขาเตรียม กับข้าวกับปลาไว้รอ เดี๋ยวทานข้าวสักครู่คุยกันสักครู่ก็คงจะเดินทางกลับ นะฮะ นี่ครับ ใครอยากดูรถก็มาเลยนะครับ อยู่บ้านเนินน้อยอ่ะผมก็ อ่านชื่อผิดชื่อถูกครับเข้ามาอยู่บ้าน อยู่กลางสวนยางนะฮะอยู่ในเขา รีสอร์ทสวยงามมากเลยนะครับ นี่ฮะรีสอร์ทสวยงามมาก มีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ รถกัน เดี๋ยวผมให้รายละเอียดนิดนึงครับของรถยังไม่ได้แจ้งเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ รถก็ เป็นเอเวอเรสต์นะครับแปลงเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้สีขาวมุกนะฮะเป็นไฟหน้า Alpha ยู เอส เอ ใส่ไฟตัดหมอกพร้อมเลยนะครับนี่ฮะ ล้อเป็นดอปสตาร์ยางโตโย่ Open Country อาร์ ที นะครับช่วงล่างเป็น Hot Fit โช้คซับแทงปรับแปดระดับ นะครับ บันไดข้างจากออปชั่นครับมีสองสเต็ปขึ้นง่ายลงง่าย มุมด้านข้างนิดนึงนะฮะ ถ่ายบ้านพี่เขาเลยเห็นไหมนี่ ด้านหลังมีกันชนท้ายจากออปชั่นครับ ด้านบนหลังคาที่เห็นดำๆอยู่นั่นคือ rack หลังคาจาก Hamer นะฮะจาก Hamer นี่ฮะ กันชนท้าย กันชนท้ายฮะส่งงานครับเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเดินทางกลับครับผม ส่งรถเจ้าของรถ เรียบร้อยละ อำเภอท่าตะเกียบนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าวันหน้าเราจะไปที่ไหน ก็วันนี้เลี้ยงดูปูเสือดีมากครับทั้ง อาหารการกินเครื่องดื่มนะฮะ เครื่องดื่มซ่าๆเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพียบเลยนะครับ ก็เวลาสมควรแล้วครับจะหกโมงแล้วเดี๋ยวเดินทางกลับกรุงเทพ ตอนนี้ก็ดูฮะด้านหลังฝน มืดตึ๊บเลยอะที่นี่ บรรยากาศดีครับมีป่ายางสวนยาง เต็มเลยนะครับ <sighs> ก็เดินทางกลับโดยมิตซูบิชิไททันครับรถของพี่ต่าย นี่ฮะล้อใหญ่ๆฮอสไทแบบนี้ นี่ ผมอยู่ที่นี่ฮะเดี๋ยวผมไปดูก่อน ประชาสัมพันธ์ด้วยใครอยากมาพักครับ นี่ฮะ บ้านภูทวินครับอาจจะกลับนะโอเคหันแป๊บหนึ่ง นี่ฮะ บ้านภูทวินฮะ ด้านหลังเป็นสวนยางครับเป็นรีสอร์ท นะครับก็มีสระว่ายน้ำพูลวิลล่าอะไรครบ กำลังต่อเติมฝั่งนู้นอยู่ครับ หน้าหนาวเขาบอกว่าหมอกเต็มเลยนู่นฮะเห็นนะอยู่ด้านหลังเห็นไหมครับมีภูเขาด้วย มีหมอกลอยๆอยู่ครับ สวยงามครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าฮะวันนี้ขออนุญาต ลาละ จบครับกับการส่งรถทริปพิเศษนะฮะเดินทางมาจังหวัดปรา ฉะเชิงเทราไม่ใช่ปราจีนบุรีฉะเชิงเทราครับ ก็ลาบ๊ายบายครับสวัสดีครับ